ไม่เอากินเลย
หนึ่งคำ
เขาไม่กิน แน่บอกว่าหูเหลืองเด้อ
น่าอร่อยนะ
กินเข้าไปเถอะเองอะ จ้า
หน้ามันโคตรตั้งใจวะเนี่ย
ใครอะ
หน้าเองอะโคตรตั้งใจ
เฮ็ดงานต้องตั้งใจ
มืดไหม
ไม่เปิด
สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาเรียนหนังสือกัน
ผู้การมาเรียนหรือ
เอง เขาไม่มีเรียน อาจารย์บอกว่าให้ไปฉลองคริสต์มาสได้ วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
วันพระ
ให้พูดไหม
วันพระ
วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
ก็บอกว่าวันพระ
ใช่เรื่องวันพระเลยเขายังได้ยินพระมาบิณฑบาตอยู่ไหมคะอยู่เลย
ได้ยินด้วยเลย เองเนี่ยนะได้ยินพระบิณฑบาต
เออ
รู้ได้ไง
ได้ยิน
ได้ยินได้ไง
ก็ได้ยินอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยวันนี้เป็นวันเกิดหนูนี่แหละ
อุ้ย มันเกิดแมลงปอ
เกิดมาทำไม
เกิดมันคริสต์มาสเลย ซานตาคลอส พาเองมาตกลงที่นี่ก่อนเนี้ยไง
ทำไมอ่ะ
เอา แต่ซานตาคลอสอยู่เมืองนอกอ่ะ
ฉันไม่รู้
เรียนครูจบหรือยังผมเหลืออีก 2-3 เดือนครับผม เหลืออีก 2-3 เดือนก็เรียนจบไปแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะคะแมลงปอ
ขอบคุณค่ะแม่นา
อร่อยนะยังไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ตอนนี้เราก็อยู่มหาลัยครับทุกคน อยู่มหาลัยครับ พาแมลงปอมาเรียน วันนี้ผมไม่มีเรียนเพราะว่า อาจารย์เขายกคลาส เปลี่ยนเป็นให้ทำงานส่ง
จุกกู้
พี่ครับพี่เบิร์ดเองส่งอันนี้มาให้
ว้าวขอบคุณค่ะ เรียนคณะเดียวกันแต่คนละสาขาค่ะ ผู้การเกียวสายหัวละนึกว่า ว้าวน้ำเบอร์ได้เค้ก
เรียนคณะเดียวกันครับแต่ว่าคนละสาขา ผมเรียน ครูพละศึกษาแมลงปอเรียน คุณครูปฐมวัย มายังไม่มามหาลัยเลยครับ
หนูเป็นคนมาไวแล้วก็ไปไว <laughs> Happy Birthday ขอบคุณค่ะ
วันนี้แมลงปอมีแต่อุ้ยขอบคุณครับพี่กานิกา
อุ้ย
กานิกา
อะไรล่ะ แรงปอยอ่ะหนูไม่หิวค่ะ สวัสดีค่ะ
แมลงปอมีเรียนรังตอนบ่ายโมง แมลงปอเรียนบ่ายโมงไม้น่าจะยังไม่ถึงครับ ไอ้ไม้มันก็อยู่บ้านนะ
อยู่หอ
แต่ไอ้ไม้มันก็อยู่คนละห้องมันเองนะ
จะเรียนรู้ตอนนี้
เอาเหรอ หนูเจอพี่ที่ ที่กำแพงเพชรด้วยค่ะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับแม่สมจิต ตรงนี้มันลมเย็นนะมันเนี่ยเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วนะวันนี้
ไม่ ไม่รู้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 
เอาถามว่าวันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สวัสดีค่ะ อะไรเอง
พี่ก็ถามว่าอยู่ไหนกันครับอยู่ที่มหาลัยกันครับวันนี้มาเรียนกัน แต่แมลงปอมีเรียนคนเดียว ฟิลเตอร์ร้อยค่ายองๆไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว
เองใส่ฟิลเตอร์เหรอ
มันเป็นของมันเอง เปิดมาก็เป็นอย่างนี้เลย
ทำไมเองถึงเบี้ยวกล้องไปทางนั้น
ก็เขาถามว่าเองมันดีไหมเองก็บอกดีนะ
ว้าวเกิดวันเดียวกันเลยสุขสันต์วันเกิดพี่น้ำค่ะ เกิดวันเดียวกันหนูเลยเหรอ อ๋อตอนน้ำหนักขึ้นไหมขึ้นแต่ว่าลงแล้ว หนูคุมการกินแล้วก็มีออกกำลังกายบ้างค่ะ
น้ำอยู่ในรถตรงนี้
น้ำอยู่ที่รถเหรอ
เหนียวติดเหมือนออกมาแล้ว
ไอหมีไม่ชอบกินผักแน่เลย
เข้ามานะ
เออ ค่ะสวัสดีค่ะ หนูอาจจะไม่ได้พูดเพราะว่าหนูกำลัง เขียนหนังสืออยู่ ว้าว ได้ พี่ไม่ไปโรงเรียนเหรอ ไปวันนี้ไปฉลองวันเกิดที่ไหนสุขสันต์วันเกิดขอบคุณค่ะไม่ได้ฉลองอ่ะหนู อยู่บ้านแล้วหนูก็กลับบ้านแล้วแม่ หนูไม่ฉลองเลย ค่อยกินหมูทะตอนปีใหม่ละกัน ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะฝึกเสร็จแล้วเหลือเรียนอีกประมาณ2 เดือนก็จะเรียนหนังสือจบแล้ว ตอนนี้อยู่ที่มหาลัย ชิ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  แล้วก็ แต่วันนี้เหมือนว่ามหาลัยคนน้อยมากเลยเพราะว่าเขาน่าจะหยุดฉลองปีใหม่กันหรือเปล่า <laughs> เอ้ยเขามาฉลองคริสต์มาสกันหรือเปล่า
มาแหละ กินน้ำอ่ะ
แม่ถามว่าไปฉลองที่ไหน
ไปไหนนะ
ไปฉลองวันเกิดที่ไหนแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปฉลองกันครับ
ทำไมเรามันแบบเหมือนคนแบบ สวัสดีค่ะพู่กันมาแล้วเขา
แมลงปอไม่ค่อยชอบการเซอร์ไพรส์แมลงปอไม่ชอบ
ไม่ได้ไม่ชอบแค่รู้สึกว่า
เองไม่ชอบ
ชอบอะไรที่มันธรรมดาธรรมดาเฉยๆอ่ะไม่ได้ชอบแบบ ไม่รู้ดิ <gasps> แต่หนูชอบสติกเกอร์ ขอบคุณค่ะ
พวกกันให้อะไร
พู่กันให้
คะวันเกิดแมงปอไม่มีอะไรให้เลยครับ
ปีที่แล้วพู่กันก็ให้ไม่ได้ให้อะไรหนูปีนี้หนูก็ไม่ได้ให้พู่กันก็ไม่ได้ให้หนูไม่ได้ให้พู่กันไม่ได้ให้หนูก็ไม่ได้ให้
เสียใจไหม
ไม่เพราะเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่เอาแบบ หนูบอกพู่กันว่าไม่ต้องให้อะไรหรอกเก็บตัวตังไว้เถอะ เก็บตังไว้เถอะ สุดท้ายแล้วเองต้องเอาตังมาเลี้ยงขนมเขาจบ
เสียใจหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เสียใจเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจเองเรานึกถึงโลกความเป็นจริงทำไมคนเราจะต้องเฉลิมฉลองกันทุกวันเกิดทั้งที่มันก็แค่วันเกิด
พวกกัน
เกิดมาก็ต้อง ก็เกิดอ่ะเอง ก็เกิดอ่ะ หนูรู้สึกว่าถ้าวันไหนที่หนูอยากกินหนูก็จะกินแบบเขาเรียกอะไรอะ แบบเราไม่ต้องกินแค่วันเกิดอะเองเข้าใจไหม วันดีคืนดีเรานึกอยากกินหมูทะกันเราก็กินได้เลยวันไหนวันไหน
เปิดติ้งคืออะไรวะ
ว้าวขอบคุณหัวใจสีส้มค่ะ
เปิดติ้งคืออะไรวะ
การพูดแป๊บนึง
เออเองทำไปเลยเดี๋ยวเขาคุยเอง
ก็เนี่ยเองก็พูดไปดิ
ขายน้ำพริกดีไหมนะขายน้ำพริกดีไหมนะพวกการไม่เรียนแล้วเหรอผมไม่มีตารางเรียนวันนี้ ยังเรียนอยู่ทั้งคู่เหลืออีก2 เดือน3 เดือนก็จบไปแล้ว วันนี้ผมไม่มีตาราง เขา ยกคลาสเพราะอาจารย์เขาเปลี่ยนจากเรียนเป็น ให้ทำงานส่งเขาบอกว่าให้วันนี้ไปเฉลิมฉลองกับซานตาคลอส
จะรั่ว
ไปขี่กวางเรนเดียร์เลยอาจารย์บอกเงี้ย
รัชนา
หายไปนานเลยครับ
ฝึกจบแล้วค่ะ การ
ฝึกสอนเสร็จแล้วครับผม <coughs> อุ้ย
โอ้
เคยใส่ยางฟันสีขาวไหม
โอ้โหไม่ไหวจ้าถ้าสีขาวนี่หนูกินอะไรเข้าไปก็สีนั้นเลยเขาบอกว่าถ้าสีขาวใส่แล้วมัน ถ้าไม่สวยจริงๆอะไม่รอดหนูรู้สึกว่าหนูไม่รอดหรอก <laughs> จริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม
เราขอบคุณสติ๊กเกอร์นะคะ
ไม่ไหลไม่หาวหนึ่งไม่ปิดปากด้วย เดี๋ยวก็มีคนแคปเองไป ล้อหรอก เรียนจบแล้วไปทำงานที่ไหนคะเรียนจบแล้วรอสอบบรรจุครับพี่ รอสอบบรรจุในระหว่างนี้เราก็ไลฟ์ขายของกันอาจจะมีงานที่กรุงเทพก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ใช่เขาฝึกสอนแค่เทอมเดียว
น่ารักสวัสดีค่ะ
<coughs> น่ารักจังเลยขอบคุณครับแม่ครับผมครับ
สอบไปประกอบยังสอบแล้วค่ะ
สอบแล้ว
จุด ก็สอบแล้วจริงๆอ่ะ
สอบแล้วไม่มีอะไร รีวิวหน่อยค่ะรีวิวอะไรครับพี่ พี่เขาให้รีวิวอะไร
เขาอยากรีวิว
ตอนฝึก
ตอนฝึกโห ถามว่าตอนฝึก
อันนี้สาระอะไรสาระ
เหรอ ดีมันดีถ้าเราชอบ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ต้องลองคิดดีๆ <laughs> นี่สรุปเลย <laughs> ก็จริงไหมล่ะอย่างหนูเงี้ยหนูชอบ มันก็อาจจะใช้เขาเรียกอะไรอะ ต้องแบบว่า คือมันไม่มีอยู่จริงนะการที่เราเรียนไปแล้วเราไม่ได้ใช้อะ มันได้ใช้แต่ว่าเราต้องเอาไป adapt ใช้ หนูอะมีแบบปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่แบบเกิดขึ้นระหว่างที่เรากำลังฝึกสอนหนูบางทีหนูก็นึกถึงอาจารย์ที่เขาเคยสอนที่มหาลัยอะแล้วก็แบบ มันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆแต่เพียงว่าเราต้องเอาไปปรับใช้เอาแค่ว่ามัน จะแบบเขาเรียกอะไรมันอาจจะไม่ได้ดูแบบเป็นทฤษฎีขนาดนั้นแต่ว่าเราต้องเอามันไปอ้างอิงกับ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในห้องเรียนอย่างเงี้ยทุกคนแบบเช่นแบบ ถ้าสมมติว่า เราสอนเด็กเราใช้สื่ออะไรอย่างเงี้ย เราทำทั้งคืนทั้งวันเป็นอาทิตย์ แต่พอเราไปใช้จริงอ่ะมันใช้แป๊บเดียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องหนูอ่ะหนูไม่ใช่เราอาจจะบางคนเขาอาจจะใช้ได้นานแต่หนูอ่ะ ใช้ได้แค่แบบไม่นานหนูก็พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ทุกวันนี้มันก็ดีขึ้น มันเหมือนเราได้ฝึกการเป็นครูจริงๆเลยมันเป็นทุกอย่าง
แต่สำหรับเขานะเขาคิดว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดอะใช้ แต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่าใช้น้อยใช้มาก
เขาก็บอกว่าใช้แต่ว่ามันใช้เลยแหละมันคือใช้
ใช้ ยังไงก็ใช้
จริงๆ
แต่ที่สำคัญคือสิ่งที่มันทำให้เราอยู่และมีความสุขคืออย่างที่พ่อหนึ่งเคยบอก
ใจ
วางตัวการวางตัว
ใจ ต้องใจก่อนเลยถ้าใจเรามันแบบถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็ต้องทบทวนตัวเองดีๆว่ามันใช่ไหมตัวเราแบบ มันใช่ไหมวะการที่เรามาเรียนครูแล้วมาเจอเด็ก ทำนู่นทำนี่อย่างนี้อย่างงู้นสังคมแบบนี้มันเรามีความสุขไหมอะไรเงี้ยแต่หนูว่ามีความสุข แต่จริงๆแล้วมัน ก็ขึ้นอยู่กับเราวางตัวด้วยเราก็คงต้องแบบ ปรับตัวเข้าหาคนอื่นอะ
ใช่ ที่เองเคยพูดวันนั้นนะมันดีมันถูกแล้ววันนั้นที่เองพูดอะถูกที่สุดแล้ว ที่เองบอกว่าการวางตัวผู้น้อยเราเป็นผู้น้อยเราต้องให้เกียรติแล้วก็เคารพ ผู้ที่เขา ทำงานมาก่อน ไอเนี่ยเวลาแบบถ้ามันสัญญาณมาขึ้นมันก็จะมีน้ำออกมาแล้วเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย ไอเสานะ
มันคืออะไรวะเอง
มันสปริงเกอร์
มันไม่ใช่ท่อส้วมใช่ไหม
ไม่ใช่มันท่อส้วมอะไรเล็กขนาดเนี้ย
เออเขาเอาไว้ทำอะไร น้ำไหม้เหรอไฟ
เวลาไฟไหม้อ่ะมันก็เฮ้ยเพื่อนเองวะน่ะ
เหรอ ไม่ใช่รุ่นน้อง
สีเสื้อมันคล้ายกันหมดเลยเนาะ
เพื่อน เอ้าสีเสื้อสาขาเองเป็นไงไม่รู้สีเสื้อสาขาเขาสีเดียวกัน
เขาไม่หลายสี